23 26 27 29สำหรับ งวด16ตุลาคม2564ได้3ได้8จะได้เลข2คู่38 83สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับ เข้ามาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับช่องคนเสี่ยงดวง Channel วันนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สดใส มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในมื้อนี้แหละ เพราะว่าวันที่1นี่ก็เป็นช่วงเช้าๆเริ่มมีแดดจักหน่อยแล้ว ก็สิ มาสรุป ให้พี่น้อง ได้รับชมรับฟัง สรุป ออกมา จาก สูตรที่ใส่อยู่ สูตรหาเลขนี่แหละพี่น้องเอ้ย หาเลข สูตรการคำนวณครับเป็นสูตรการคำนวณ ที่ใส่อยู่นี่4 5สูตรหรือประมาณ6สูตรนี่แหละ อยู่ในนี้นี่ เลขสิบ่ออกตาม4 5 6สูตรอยู่ใน ที่ใส่อยู่เดี๋ยวนี้ ก็ ปีหนึ่งผิดบ่เกิน2เที่ยครับ เอาวันนี้มาสรุปเลยเนาะพอสิสรุปทั้งบนทั้งล่างให้ สรุปทั้งบนทั้งล่างให้ มาสรุปเบิ่งกันเลยครับเลขงวดนี้สรุปออกมาจากสูตรแล้วผมสรุปออกมาให้หมดแล้ว ก็มี11 12 13 15 22 21 31 33 39 51 93 55 59 95 99 77 88 35 53 17 71 18 81 19 91 98 99เอาขออภัยครับ98 89 79 27 72 28 82 97 87 78 80 08 83 38 58 85ครับผม สำหรับ เลข อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง เลขอยู่ตัวนี้สรุปออกมาแล้วจาก ที่ได้ออกมาจากสูตรของผม สีมี5กับ8ครับ ที่เป็นตัวที่คือกันหมู่ ถ้า5กับ8มันเป็นตัวคือกันหมู่ มันจะเป็น51ครับ55 59 53 53 58 หลักห้าครับ ห้าเด่น คือถ้าผู้ใดสิซื้อนั่นก็คือห้าติด 5 ติด 8 ครับ อุ่นใจไปโลด ส่วนหลักแปด หลักแปดคือสิมี 81 89 82 87 80 แล้วก็ 83 ครับ เลขตัวเก่าก็อย่าประมาทเด้อครับ เลขตัวเก่าอย่าประมาทเด้อพี่น้องเอ้ย อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เด้ แล้วก็สรุปแล้ว มันสิมีอยู่ ห้านี่มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีห้าครับ ห้าตัวก็คือ 51 เนาะ 53 55 58 59 มีเลขอยู่ แต่ว่าตัวที่บ่นั่นก็มันก็บ่แน่บ่นอนนะพี่น้อง มันอาจมีความนั่นก็ได้ คือแอดมินนี่ก็ลงไว้หมดแล้วล่ะซุมนี้ แต่ว่าคือมื้อนี้มาสรุปคัดตัวเด่นจากสูตร จากการคำนวณของแอด <coughs> มันสิได้เลขอยู่นี่ล่ะ สำหรับหลักห้า คัดตัวเด่นเด้อครับพี่น้อง คือคัดตัวเด่นสุด คัดตัวเด่นสุดคือมี 5 กับ 8 ครับ หลัก 10 คัดตัวเด่นสุด ต่อไป 8 เนาะ บัดนี้ 80 81 82 85 83 87 สำหรับเลข 8 มีอยู่หกคู่ มีอยู่หกคู่ คือถ้าวิ่ง วิ่งเด้อครับพี่น้อง ถ้ามักผู้มักวิ่งมักรูดเด้อ วิ่งโลด ถ้านั่น วิ่ง 5 กับ 8 ครับ สำหรับงวดนี้ 1 พฤศจิกายน 2564 นี่ สรุปออกมาจากสูตรแล้ว นี่ละ เลขบนครับ อันนี้เป็นเลขบน รวมๆ กันแล้วก็คือ 6 บวก 5 กับ 11 11 คู่ ลุ้นได้ครับ 11 คู่ลุ้นได้ครับผม ต่อไป เฮาอย่ามาเบิ่งเลขล่างเด้อครับบัดนี้สรุปเลขล่างเนาะบัดนี้สรุปเลขล่างเลขบนก็เรียบร้อยไปแล้ว เลขล่างเด้อพี่น้องเด้อบัดเด้อ เลขล่างเด้อครับเด้อเลขล่างเด้อ เลขล่างนี่ก็สรุปออกมาจากสูตรด้วยกันครับมันมีสูตรเลขบนเลขล่างครับ สูตรเลขบนเลขล่างเนาะสูตรเลขบนเลขล่าง เลขล่างนี่ สำหรับ ผมนี่ผมมั่นใจ0กับ6ครับเป็นหลัก10 0กับ6เป็นหลัก10 0กับ6เป็นหลัก10ครับผม เลขล่างนี่ สิมีหลายตัว อันนี้บ่ถือแล้วโอ้ย ขออภัยขออภัยขออภัยเด้อครับเด้อ บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว20นี่มันบ่แม่นแล้ว20นี่บ่แม่นแล้วต่อไปเป็นหลัก6นะครับ6คือ60 61 62 63 63นะครับนะ63นะ68 69เด้อครับ67เรียบร้อยเนาะเอาวงกลมเรียบร้อยแล้วเด่นสุดนะครับนะเด่นสุดจากสรุปออกมา4 5 6สูตรอยู่นี่ เด่นสุดก็คือนี่ละ บาทนี้ จะได้เลขจักตัวเนาะ07 06 09 02 03 04 04เนาะ04แล้วก็05 04 05 08โอเคครบแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8โอเคครับผมครบแล้วครับ8เนาะ ได้เลข8คู่อันนี้ เลข8คู่8คู่นะครับนะ8คู่ต่อไปมาเบิ่งหลัก6ครับหลัก6หลัก6มีอยู่7ตัว หลัก6มีอยู่7ตัวเนาะ คือ60 61 62 63 67 68 69 9 69เนาะบัดนี้69มีอยู่7ตัว 7บวก7บวก8เป็น15เนาะครับเนาะ15 15คู่ ลุ้นได้ครับงวดนี้ครับเลขล่างนะครับล่างนะครับล่างล่างล่าง เลขล่างนะครับผม สรุปออกมาแล้วครับ คือเต็ม steam มันนี่ มันจะเป็นเลขนิ้วนี่แหละครับอยู่ข้างบนนี่ครับคือเต็ม steam ของมัน อันนี้ผมมาถอด ตัว โอกาสที่จะมาสูงกว่า คุกตัวอยู่ในนี้คือตัวนี้ สำหรับ ถ้าวิ่งนะครับ คือ 0 และ 6 ครับผม วิ่งได้ครับวิ่งได้ครับลุ้นได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่น้องโชคหมานกันทุกคน อยู่ดีมีแห้ง มีความสุขกันทั่วหน้า ร่ำรวยหวยเบอร์นะครับมือแรง คงจะได้ยินข่าวดี ขอบคุณสำหรับแฟนๆนะครับ แล้วก็ ขอร้องพี่น้องนะครับช่วย กดแชร์กดไลค์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ